เออ
น้องอย่าตรงนี้นะนี่มีโทรศัพท์ เดี๋ยวจะลงให้ดูแล้วนะครับตรงนี้สูงแค่นี้ ตรงนี้จะเป็นบันได สูงแค่นี้ มาตรงนม
เข้าได้ เขาก็ไม่รู้ ว่า หนูไม่มาหนูความรู้สึกไม่ได้
ด้านนี้ก้าวไปทั้งหมดหนึ่ง
แกน่ารัก
สอง สาม
ตอแหลไม่เป็น
สี่
ตอ
ห้า หก
บอกตอน
หกเก้า
ของของ ของใส่ได้ ได้ พูดว่าอุตส่าห์ยอมแล้วนะอย่าให้ เพราะหนูหนูเชื่อพี่เชื่อพี่นะเชื่อพี่สามว่า ไอ้โบมันก็บอกนี่หนูหนูก็มาบอก แกเป็นคน ไม่ยอม แกเป็นคนเป็น
สูงประมาณนี้ประมาณนม ปลายนมหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ช่วยเหลือ
เก้า
ไม่ไม่อยาก
สิบ
ของของอ้าว
เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า
นะ
สิบหก
หนูอยู่กับคนตา
เจ็ด
รักทั้งสองคน
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
หนูน่ะไม่ได้มีเรื่องกับเขาแต่หนูไม่พูดหาเรื่องโอ้
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณยี่สิบห้าเก้า
เออเข้าใจแต่ว่า ถ้าจะจบกันคือจบไปเลยหน้าก็อย่ามาพูดตั้งใจอย่ามาแปลเนี่ยเหตุมันจะเกิดเพราะ
เดี๋ยวจะพาลงไปดู
ให้โทรสั่งสอน
ตอนลงไปในน้ำ ตรงนี้มีบันไดขึ้น
ไปแล้วพี่หมา เขาไม่ย้ายก็ดีแล้ว
ตรงนี้สูงประมาณเหนือเข่าหน่อยนึง นี่ลงมาอีก
เนี่ย บอกตัวเองอะก่อ
ตรงนี้มีไฟ ฝ่ามือหนึ่ง
ที่
ตรงนี้เป็นสไลเดอร์
เราเรา ค่อยๆ
เดี๋ยวจะพาลงไป เดี๋ยวจะพาลงไปเนี่ยอ่ะ
เราอย่าไปคิดอะไร
อ่าลงมาแล้วตอนนี้พาลงมาแล้วนะ นี่ ลงปุ๊บ นี่ระดับตาเลยเวลาว่ายอย่างนี้เห็นไหม
พูดได้แล้ว
ก็จะมีเห็นขอบหน่อยนี่เห็นป่ะ
ถ้าวันนี้ยังพูดอีกอย่าให้รู้
ขึ้นมา จับ อันนั้นวัดศิลธรรมตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะห่างเห็นไหมตรงนี้ห่าง เห็นไหมจะมีทางเดินตรงนี้เนี่ยห่างแต่คนเข้าไปเดินไม่ได้นะ ห่างตรงนี้ห่างเลย มันเป็นทางเดินตรงนี้เห็นไหม เป็นขอบแล้วมีกระจกกั้นอีก นี่คือขอบอ่างเลยนะ เดินไปรอบๆเลยเนี่ย เนี่ยเข้ามาเนี่ยห่างขนาดนี้เนี่ยออกไปซึ่งมันไม่มีทางเลยตรงนี้มันกำแพงเห็นไหม ตรงด้านนี้มันจะเป็นกำแพง กำแพงขึ้นมาเลย ฟิตเนสก็อยู่ซีกนู้น นี่ก็จะมีกำแพงอยู่ใช่ไหม กำแพงขึ้นมา เสร็จ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายบ้านเรา บ้านเราน่าจะอยู่ตรงไหนวะ ตรงนู้นเจอบ้านเราไม่โอ้ไม่ได้ไม่เจอ ตรงนั้นเป็นถนนใหญ่ เป็นถนนใหญ่ ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้จะมีขอบไหมเนี่ยเนี่ยด้านข้างจะมีขอบเลยไหมขอบด้านข้างทั้งหมดเลย ข้างอ่างนะจะมีขอบอยู่ด้านข้าง เนี่ยตีด้านข้างมาเลย แล้วด้านนี้ก็จะเป็นสวนที่เดินพาพารอบอ่างเลยนะ เนี่ยเดินพารอบอ่างเนี่ยก็จะมีดอกไม้ จะมีพวกเจ้าหน้าที่พนักงานทำความสะอาดนะ เนี่ยแล้วก็ขึ้นมาข้างบน ตีบรรยากาศนะสบายเลย ไม่ได้นั่นเลยไม่ไม่ไม่น่ากลัวเลย
ท้องเสีย เก็บไว้เรื่อยๆ
ใช้ได้เลยอ่ะ ถ้านั่นหน่อยก็เอาห่วงยางมา เอาตัวช่วยมาแล้วก็จะเนี่ยมีบันไดขึ้นตรงเนี้ยตรงนี้เป็นโซฟานั่ง สบายเลยเจ้าหน้าที่เขาทำความสะอาด
พี่นางเขาพี่กบโทรมาบอกแล้วนะ ว่าว่ามีตึกข้างๆหนูว่ามันเกินพันห้าถ้าเขามีมัดจำ
สบายมาก เนี่ยตรงนี้ล่มเดี๋ยวด้านนี้ล่ม
มันก็เต็มเลย
ตอนนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นบันไดขึ้น
พี่กบมาว่าถ้ามีคนดูแลให้เจ้าของ
บันไดขึ้น
อะไรที่วางพันหนึ่ง พันห้า
โอเค
พี่นางแต่ว่าหนูว่าไปอยู่ด้วยแต่ว่าหนูก็อยู่ทุกวันหนูอยากนอน
อ่าแค่นี้นะครับ